แสงนวลจันทร์เป็นพยานในคำสัญญา คืนเพ็ญ2 ปีผ่านมา อ้ายบอกว่าสิฮักยืนนาน เป็นจั่งใดมื้อนี้มาลอยแต่งงาน ลืมลาสัญญาฮักมั่น พระจันทร์ได้ยินหรือบ่ อ้ายแจกซอง น้องจึงฮู้โตถูกทิ้ง เลือกสาวคู่ควรแอบอิง เขี่ยทิ้งหญิงคนให้รอ สัญญาใจ หน้าจันลืมมันแล้วบ่ บ่บอกจักคำเลยเนาะ หรือจันฮู้เห็นเป็นใจ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลง FC ยายตุ้มทุกๆคน FC หมอลำเพชรลำเพลินทุกๆท่านค่ะ วันนี้ 3 กุมภาพันธ์ 2567 พี่น้อง ใกล้วันแล้ว ใกล้วันแล้วนะคะพี่น้อง ใกล้วันที่ 5 กุมภาพันธ์แล้วนะคะ เราจะได้พบกับศิลปินรับเชิญที่มีเสียงคุณภาพอีกคนหนึ่งนะคะ ที่จะมารับเชิญในไลฟ์กลุ่มปิดวันที่ 7 กุมภานี้ ที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินค่ะพี่น้องนะคะ ขึ้นต้นหัวคลิปวันนี้ด้วยเสียงเพลงของดาวร้ายประจำวงหมอลำ สสอ ค่ะ นำทีมโดยยายเจ้ย แม่นางเจยเจ้ยนะคะ ยายตุ้มจะเป็นดาวร้ายนะคะ แล้วก็จะเป็นศิลปินแถวบีนะคะพี่น้อง <laughs> เอานัวหัวม่วนค่ะพี่น้อง หยอกยายเจ้ยนะคะ จะไปสมัครออดิชั่นเป็นดาวร้ายค่ะพี่น้อง เป็นดาวร้ายมันได้แสดงเต็มที่นะพี่น้องเนาะ ออกได้เต็มที่เลยนะคะพี่น้อง ถ้าแสดงดาวร้ายนะคะ สำหรับลำเรื่องใหม่นะคะ ไผ่หลงกอนะคะพี่น้อง ไผสิเป็นไผ ไผสิหลงไปอยู่กอจั่งใดนะคะ ไผสิร้าย ไผสิดีนะคะ เฮาไปติดตามชมนะคะ วันที่ 7 นี้สิได้เบิ่งอยู่บ่น้อ หรือเพิ่นสิลำวันที่ 9 เลยก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ติดตามชมกันนะคะ FC พี่น้องหมอลำเพชรลำเพลินทุกๆท่านนะคะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ไผยังบ่ซื้อบัตรกลุ่มปิดก็ฟ้าวซื้อเด้อพี่น้องเด้อนะคะ วันนี้นะคะ โอ้ เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบินบินผ่านค่ะพี่น้อง เพิ่นสิไปนครพนมนะคะพี่น้องเนาะ ไปนครพนม เพิ่นสิบินผ่านไปผ่านมาตลอดนะคะ อันนี้นั่ง วันนี้นั่ง ใกล้ๆ คางหมากถั่วนะคะ นี่ ปลูกหมากถั่วค่ะพี่น้อง ปลูกหมากถั่ว เดี๋ยวให้เบิ่งกัน นี่ค่ะ หมากถั่วนะคะ ปลูกเองนะคะ กำลังเป็นหมากค่ะ เมื่อวานนี้ก็ตำกินแล้วหนึ่งคาบนะคะ พี่น้อง <laughs> ตำกินแล้วนะคะ ปลูกพืชผักเสียสวนครัวรั้วกินได้ค่ะพี่น้องนะคะ เป็นการประหยัดนะคะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็นั่งอยู่ในสวนครัวอีกนะคะ พี่น้อง มาทำคลิปลำเรื่องใหม่ ไผ่หลงกอนะคะ พี่น้องเนาะ บทประพันธ์โดยครูวกวี หรือคุณยายดอนคนสวยของเฮาเนี่ยแหละค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไผสิเป็นไผ่หลงกอ ไผสิเป็นพระเอกนางเอกในลำเรื่องใหม่นี่ก็ติดตามชมนะคะ พี่น้อง ไม่ก้าวก่ายนะคะ พี่น้อง เพิ่นสิให้ไผแสดงก็แล้วแต่ผู้บริหารเพิ่นเนาะ เพิ่นอยู่ในวง เพิ่นสิฮู้ว่าไผมีความสามารถด้านใด ไผเป็นจั่งใดนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ เฮาก็บ่ก้าวก่ายนะคะ พี่น้อง เฮาก็เป็น FC ที่ดีก็ติดตามนะคะ ยายตุ้มเหมาบัตรไปแล้วเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ ห้าบัตรนะคะ แล้วก็ให้กลุ่มพ่อบ้านใจกล้าเพิ่นเอาไปเฮ็ดกิจกรรม เอาไปเฮ็ดเกม เอาไปแจก หรือเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่เพิ่นนะคะ แล้วแต่ความเหมาะสมเนาะ เหมาไปแล้วค่ะ เหมาไปทุก EP นั่นแหละค่ะนะคะ ซอยวงเนาะพี่น้อง ลำเรื่องใหม่นี่ก็น่าจะแบบเข้มข้นนะคะ คือสิแบบ คือสิได้หยุ่มกันนะคะ พี่น้อง แล้วก็เห็นครูวกวีเพิ่นบอกว่า เพิ่นจะลดจำนวนฉากลงนะคะ เพราะว่าถ้าฉากมันหลายมันก็นานจบเนาะ ไปแสดงอันอยู่ไสอยู่ไสก็แสดงบ่จบเรื่องจักเทื่อนะคะ เต้ยลาก่อน เพราะนั้นเพิ่นก็เลยปรับนะคะ แม่ยายดอนเนาะ ครูวกวีเฮาแล้วปรับฉากลงมาให้มันน้อยลงนะคะ พี่น้องจะได้เล่นจบไวๆนะคะ พี่น้อง เอาแบบเข้มข้นเข้มข้นโลดเนาะ แม่ยายดอนเนาะ ค่ะ เฮาเป็น FC ที่ดีก็รอรับชมนะคะ เมื่อคืนนี้เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดกลุ่มของครูนุ่น กลุ่มของน้องสตังค์ น้องรถเมล์ น้องฟิล์ม แล้วก็น้องบอลนะคะ ก็น่าจะมีการซ้อมกันแล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่อวาน ตั้งแต่วันก่อน น่าจะซ้อมร้อง ซ้อมรำกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ถ้าเฮาโชคดีก็สิได้เบิ่งในวันที่ 7 นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ไผ่หลงกอนะคะ พี่น้อง เป็นตาม่วนนะคะ พี่น้อง เป็นตาหยุ่มหัวกันเนาะ เอา เฮากะ FC ที่น่ารักกันนะคะ รอรับชม ไผยังบ่ซื้อบัตรกลุ่มปิดกะฟ้าวซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้ๆมื้อมันสิอั้งได้เนาะพี่น้อง วันนี้นะคะ ท้ายคลิปนะคะ ยายตุ้มจะให้ฟังเสียงศิลปินรับเชิญที่จะมาในวันที่ 7 นี้พี่น้อง น้องไปอัดเสียงค่ะ เพราะม่วนนะคะพี่น้อง เสียงน้องม่วนม่วนค่ะพี่น้องเนาะ ยายตุ้มสิให้ฟังท้ายคลิปนะคะพี่น้องเนาะ ขึ้นหัวข้อคลิปมื้อนี้กะยายตุ้มกะร้องเพลงฟ้องจันทร์วันอ้ายแต่งนะคะพี่น้อง ซ้อมคือกันนะคะ <laughs> ซ้อมจะไปออดิชั่นนะคะพี่น้อง เมื่อวานนี้ได้ท่อนแรกนะคะ ได้ท่อนแรก มันมีสี่ท่อนนะคะเพลง เมื่อวานนี้ได้หนึ่งท่อน วันนี้ได้มาอีกหนึ่งท่อนนะคะ มื้ออื่นท่อนกลาง มื้อฮือท่อนจบค่ะ พี่น้อง ก็พอดีเลยวันที่ 7 นะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ ได้สองท่อนแล้วนะคะ อดสาฟังเด้อพี่น้องเด้อ บ่ม่วนก็อดสาฟังเนาะ ยายตุ้มคนมักม่วนค่ะพี่น้อง บ่มีหยังนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็จบคลิปด้วยเสียงศิลปินที่เพิ่นเป็นนักร้องอีหลีนะคะ นักร้องคั่นเวลาแบบยายตุ้มนี่กะมาเว้าเล่นเว้าหัวซื่อๆนะคะ ร้องเล่นๆหัวๆให้หมู่ฟังซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวยายตุ้มสิร้องอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ฟังศิลปินรับเชิญของเรา แล้วก็จากลากันด้วยคำอวยพรที่ดีๆนะคะ คติจำใจที่ดีๆ ของยายตุ้มก็เช่นเคยนะคะ ขออวยพรให้ FC ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดีตลอดปี 2567 นะคะพี่น้อง แล้วก็ให้คิดดี พูดดี ทำดีนะคะ โอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง สิให้เบิ่งอันนึงนะคะ เห็ดออกค่ะพี่น้อง อยู่สวนยายตุ้มเห็ดออก พอดียายตุ้มน่ะทำแปลงปลูกถั่วปลูกแตง แล้วก็รดน้ำทุกวันทุกวันนะคะ เห็ดเพิ่นก็สงสัยเพิ่นได้น้ำนะคะ คือมันมีสปอร์อยู่แล้วนะคะ ตรงบริเวณบ้านของยายตุ้มนะคะ มาซื้อป่านะคะพี่น้อง มาซื้อป่าแล้วก็เฮ็ดเฮือนกลางป่า เห็ดเพิ่นก็เลยออกค่ะพี่น้อง ออกหลายรอบแล้ว ได้เทื่อละสองสามดอก เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ ไปเบิ่งเห็ดก่อนนะคะเนาะ แล้วจั่งมาฟังเพลงจากศิลปินรับเชิญเฮานะคะ แสงนวลจันทร์เป็นพยานในคำสัญญา คืนเพ็ญ 2 ปีผ่านมา อ้ายบอกว่าสิฮักยืนนาน เป็นจั่งใดมื้อนี้มาลอยแต่งงาน ลืมลาสัญญาฮักมั่น พระจันทร์ได้ยินหรือบ่ อ้ายแจกซอง น้องจึงฮู้โตถูกทิ้ง เลือกสาวคู่ควรแอบอิง เขี่ยทิ้งหญิงคนให้รอ สัญญาใจ หน้าจันทร์ลืมมันแล้วบ่ บ่บอกจักคำเลยน้อ หรือจันทร์ฮู้เห็นเป็นใจ ไปพี่น้อง จะพาไปดูเห็ดยายตุ้ม เห็ดออก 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 นี่พี่น้อง เขาเรียกว่าเห็ดดินหน้าหมานะคะ แล้วนี่ก็กำลังสิออก เห็นบ่คะนี่ นี่กำลังสิออก อันนี้ออกไปแล้วเมื่อวะ 2 วันแล้วนะคะ เพิ่นกะสิเหี่ยวๆไปนะคะ นี่เขาเรียกเห็ดดินหน้าหมา แกงแซ่บนะคะพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง เขาเรียกเห็ดดินหน้าหมา หดผักค่ะพี่น้อง หดผักเพิ่นกะซุ่ม เพิ่นซุ่มเพิ่นก็เลยออกค่ะ อันนี้ดอกลีลาวดีนะคะ อันนี้ก็ปลูกอยู่ในบ้านนะคะ สงกรานต์ก็ไม่ต้องไปเอาที่ไหนค่ะ เอาในบ้านเลยนะคะ
เสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้น้องออกมาจากห้องอัดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอฟังเพลง
อ้ายเป็นบ่าวเมืองไกล ใจบ่แน่ ยอดคำหวานสาวแหล่ ให้ไหลลง แย่งแต่ใจอ้ายนั้น บ่มั่นคง หลอกให้หลงทิ้งไป ไม่เหลียวแล หากว่ารักน้องจริง ไม่กลิ้งกลอก ช่วยไปบอกแม่พ่อ มาสู่ขอ อย่าให้น้องเฝ้าคอย ตั้งตารอ รีบมาขอแต่งน้องให้ไว น้องจะได้เตรียมการ รองานแต่ง ค่าสินสอดบ่แพงดอกอ้ายจ๋า หากว่าอ้ายฮักจริง ให้รีบมา 850,000 ค่าดองของน้อง น้องจะจัดงานใหญ่ให้สมหน้า จะไม่ให้พี่ยาขายหน้าได้ ตั้งตารอขันหมากจากพี่ชาย เลยเงียบหายจากไป ไม่มาแล